จับตาที่ดินในใจกลางเมืองกรุงเทพให้ดีนะครับเพราะจะมีทำเลทองหลาย ๆ แปลงเนี่ยกำลังมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญครับอภิมหาโปรเจกต์หลายอันกำลังจะเกิดขึ้นในเวลาที่ไล่เลี่ยกันอีกด้วย เกิดอะไรขึ้นใครมีที่แถวนี้เนี่ยโชคดีเลยเดี๋ยวเล่าให้ฟังครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ มั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินฉบับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะฮะนี่คือสัมมนาที่ดีที่สุดของผมนะครับการันตีด้วยผู้เรียนเนี่ยนับพันคนเลยทีเดียวนะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับ
สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมครับผมนักลงทุนอสังหาริมทรัพย์แล้วก็เจ้าของหนังสือที่ชื่อว่าความลับอสังหาที่คนรวยไม่เคยบอกคุณนะฮะคุณอยู่ช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ถ้าคุณรักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันนะครับในคลิปฉันคุยจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเรื่องของอภิมหาโปรเจกต์ทำเลทองใจกลางกรุงนะครับของทางทรัพย์สินนั่นเองครับหากพูดถึงอสังหาริมทรัพย์เนี่ยหลายคนจะรู้จัก landlord ชื่อดังกันมากมายนะครับเจ้าสัวนั้นเจ้าสัวนี้นะฮะแต่อีกหนึ่ง landlord ที่เรียกว่าเป็นอภิมหาเลยก็ได้นะครับนั่นคือสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ครับข้อมูลจากเว็บไซต์ crownproperty.or.th นะครับบอกว่าสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นนิติบุคคลจะตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติจัดระเบียบทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ในปีพ.ศ. 2561 โดยจุดเริ่มต้นของสำนักทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นะครับมาจากกรมพระคลังข้างที่ครับก็ต้องย้อนกลับไปในสมัยรัชกาลที่ 5 นู่นเลยครับแล้วก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงหลายครั้งนะครับจนเป็นอย่างทุกวันนี้ ซึ่งการบริการจัดการทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นี้นะครับเรียกว่าถือกำเนิดพร้อมกับการปกครองในระบบที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและก็มีวิวัฒนาการที่เคียงคู่กับบริษัทไทยมาโดยตลอดนะครับนับตั้งแต่สมัยที่ประเทศไทยของเรานะครับยังคงปกครองในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชที่ทรัพย์สินในราชอาณาจักรของไทยเนี่ยเป็นของพระมหากษัตริย์ครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยทรงอยู่ในฐานะพระเจ้าแผ่นดินแต่เพียงพระองค์เดียวนั่นเองแต่อย่างไรก็ตามนะครับพระมหากษัตริย์ของไทยเนี่ยก็ทรงพยายามที่จะแยกทรัพย์สินของพระองค์เนี่ยฮะออกจากทรัพย์สินของแผ่นดินครับซึ่งในสมัยรัชกาลที่3นี่นะครับก็การค้ากับต่างประเทศเนี่ยเรียกว่าก้าวหน้าขึ้นเป็นอย่างมากครับจึงได้ทรงเก็บสะสมกำไรเนี่ยที่ได้จากการค้าสำเภาครับซึ่งเป็นพระทรัพย์ส่วนพระองค์เนี่ยนะฮะเอาไว้ในถุงผ้าสีแดงแล้วก็เรียกกันว่าเงินถุงแดงนั่นเองและได้นำเงินถุงแดงตรงนี้นะครับเอาวางไว้ข้างพระแท่นที่บรรทมครับจึงเรียกว่าเงินข้างที่และต่อมาเนี่ยเงินจำนวนนี้มีปริมาณที่มากขึ้นเรื่อยๆนะครับจึงกลายเป็นคลังข้างที่นั่นเองซึ่งโดยพระราชทานเงินตรงนี้นะครับเป็นเงินทุนสำรองให้แก่แผ่นดินครับเอาไว้ใช้ในยามที่บ้านเมืองเกิดคับขันนะซึ่งในบริษัทแล้วก็รู้ได้ว่าเงินถุงแดงเนี่ยก็ช่วยประเทศเอาไว้เยอะเลยทีเดียวครับก็คือสมัยรัชกาลที่5นะครับเหตุการณ์รศ112นั่นเองต่อมาในสมัยรัชกาลที่5นี่ครับก็เรียกว่าเป็นยุคแห่งการปฏิรูปในเรื่องหลายๆด้านเลยนะครับซึ่งหนึ่งนั้นเนี่ยคือการปฏิรูประบบการคลังอีกด้วยมีการจัดทำงบประมาณแผ่นดินเป็นครั้งแรกซึ่งได้มีการแยกพระราชทรัพย์ของส่วนพระองค์เนี่ยนะฮะกับทางทรัพย์สินของแผ่นดินเนี่ยออกกันอย่างเด็ดขาดครับแล้วก็ได้ส่งมอบหมายให้กรมพระคลังข้างที่เนี่ยนะเป็นผู้จัดการดูแลพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เองครับซึ่งในช่วงแรกของรายได้ของกรมพระคลังข้างที่นี้นะครับก็นำไปใช้ในค่าใช้จ่ายส่วนพระองค์และก็พระบรมวงศานุวงศ์นะครับเช่นใช้บำรุง รักษาพระราชวัง แล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายในการเสด็จไปทรงศึกษาต่อต่างประเทศนะครับของราชโอรสเป็นหลักครับและพอเงินตรงนี้มีมากขึ้นนะครับก็เรียกว่าเกินจากค่าใช้จ่ายที่ต้องมีนะก็เลยเอาเงินไปเริ่มพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับก่อสร้างพวกอาคารพาณิชย์เพื่อเป็นที่อยู่ของประชาชน เปิดโอกาสให้คนได้ทำการค้าขายจะเห็นในตามต่างจังหวัดนี่นะครับก็มีตลาดของสำนักทรัพย์สินพระมหากษัตริย์อีกด้วยครับและนี่คือประวัติและก็เรื่องราวอย่างคร่าวๆนะครับของสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นั่นเองก็เป็นข้อมูลจากเว็บ crowdproperty.or.th นะครับผมก็พยายามอ่านให้ตรงๆเลยนะจะได้ไม่มีผิดเพี้ยนครับจะเห็นได้ว่าสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นะครับอยู่กับสังคมไทยมาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็เป็น เจ้าของที่ดินแปลงสำคัญเนี่ยในประเทศไทยอีกด้วยนะครับคิดเป็นจำนวนไร่แล้วเนี่ยอยู่ที่ 41,000 ไร่คำถามคือตรงนี้เนี่ยเยอะแค่ไหนก็ต้องบอกว่าก็เยอะนะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะที่สุดเนี่ยเพราะต้องบอกว่าครอบครัวบรรดาเจ้าสัวเนี่ยนะฮะถือครองที่ดินมากกว่าทางสำนักทรัพย์สินเยอะนะครับบางตระกูลก็เป็น 600,000 ไร่บางตระกูลก็ 200,000 ไร่แต่สิ่งน่าสนใจมากกว่านั้นนะครับโดย 41,000 ไร่นี้นะมีการปล่อยให้เช่าเชิงพาณิชยกรรมเนี่ยนะครับเพียงแค่ 7% เท่านั้นครับนอกจากนั้นเนี่ยจะปล่อยที่ดินให้เช่าเป็นมูลนิธินะครับแล้วก็หน่วยงานราชการและก็รัฐวิสาหกิจอีกทั้งเป็นผู้เช่ารายย่อยเช่นทางตลาดซึ่งค่าเช่าไม่ได้แพงเป็นผู้ที่มีรายได้น้อยหรือรายได้ปานกลางครับนั้นหากมองจริงๆเนี่ยนะครับ 93% ของที่ดินทั้งหมดของสำนักทรัพย์สินนี่นะครับอยู่ที่ 38,000 ไร่นี่นะปล่อยเช่าให้กับประชาชนที่มีรายได้น้อยนะครับปานกลางนะฮะหน่วยงานราชการนะครับรัฐวิสาหกิจนะครับแล้วก็องค์กรที่ทำอยู่เพื่อสังคมนะฮะได้แก่ตึกแถวย่านท่าช้างต้องบอกเลยว่าปล่อยเช่าเนี่ยไม่ได้แพงนะครับและอยู่ใจกลางเมืองนะแล้วก็หลายอาคารเนี่ยก็เป็นอาคารที่แบบอนุรักษ์ไปแล้วนะครับอยู่ในพื้นที่ที่อนุรักษ์มีการปรับปรุงตกแต่งให้ยังคงสวยงามตลอดครับอย่างเช่นอาคารนี้คือเรือนพญาศรีธรรมาธิราชอยู่ตรงเขตปทุมวันเลยนะฮะซึ่งอาคารนี้ได้รับรางวัล1ใน5สิ่งปลูกสร้างด้วยนะครับซึ่งเป็นโครงการอนุรักษ์มรดกวัฒนธรรมในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกครับของยูเนสโกนะซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีทรัพย์สินอยู่มากมายนะครับที่กับรอการปล่อยเช่านะฮะแล้วก็ราคาเนี่ยไม่ได้แพงครับซึ่งจะเป็นตึกที่แบบค่อนข้างเก่าๆนิดนึงนะฮะแต่ว่าทำเลเนี่ยดีนะอยู่ใจกลางเมืองเลยนะครับอย่างเช่นตึกแถวตรงนี้นะครับอายุสัญญาเช่าเนี่ยอยู่ที่15 ปีนะผลตอบแทนขั้นต่ำอยู่ที่ 102,000 บาทครับซึ่งอย่างที่บอกครับสำนักงานทรัพย์สินนี่นะครับอยู่กับเมืองไทยเรามานานมากแล้วนะครับแล้วก็ปล่อยเช่าสัญญาที15 ปี 30 ปีอะไรแบบนี้นะครับกว่าจะหมดสัญญาเนี่ยมันก็นานบางคนก็จะชื่นชอบในการที่จะไปเช่านะครับหรือว่าไปเซ้งนะครับเพราะว่าเขาเช่านานไงก็ต้องไปเซ้งต่อถูกไหมอย่างที่บอกไปว่าที่ดินหลายๆแปลงนะครับอยู่ใจกลางเมืองฮะและเป็นทำเลที่เรียกว่าหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับพอเราผ่านไป30 ปีเนี่ยมันก็เกิดการจัดสรรแปรรูปทำโครงการนู่นนี่นั่นไปหมดนะฮะแต่อยู่ดีๆเนี่ยที่ดินสวยๆเนี่ยกลับออกมาให้มาเช่ากันใหม่ประมูลทำสัญญาเช่ากันอีกรอบนึงนั่นหมายว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงในทำเลนั้นๆนะครับผู้ที่เคยเช่ามาก่อนหมดสัญญาเนี่ยก็ต้องดูต่อไปว่าเฮ้ยเราเช่าต่อได้ไหมหรือว่าจะปล่อยให้ผู้เช่ารายใหญ่เข้ามาทำโครงการครับเพราะต้องบอกว่าที่ดินแปลงนี้นะครับเมื่อ30 ปีที่แล้วกับวันนี้มันก็คงจะต่างกันเป็นอย่างมากศักยภาพที่ดิน เมื่อก่อนไม่ได้มีอะไรมากเดี๋ยวนี้รถไฟฟ้าผ่านการพัฒนาโครงการทำตึกเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปคนละเรื่องนั้นการทำ product ทำอสังหาริมทรัพย์ให้เหมาะกับสมดุลที่ดินเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่จำเป็นครับและก็ล่าสุดในปี 67 ตรงนี้นะครับจะมีที่ดินทำเลทองเนี่ยอยู่ที่ 7 แปลงด้วยกันนะครับแล้วก็มีโปรเจกต์หลายโปรเจกต์ที่ติดรถไฟฟ้าเลยทีเดียว ซึ่งมันจะสถานีไก่กานะสถานีแบบอยู่ใจกลางเมืองครับซึ่งแปลงที่โดดเด่นนะครับก็ได้แก่ทางเยาวราชนะครับประตูน้ำเพลินจิตครับก็เรียกว่าเป็นแปลงที่ปล่อยเช่ายาวถึง 30 ปีในก่อนหน้านี้นะครับมีการทุบตึกแถวเก่านะฮะกว่า 300 ห้องเลยทีเดียว โดยมีการประกาศเปิดประมูลนะครับหาเอกชนเนี่ยมาลงทุนโครงการใหม่อีก 4 ทำเลทองด้วยซ้ำนะครับทั้งสีลมสุรศักดิ์บางนากัลปพฤกษ์จริงอยู่แหละการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ก็อาจจะมีคนที่พอใจหรือว่าไม่พอใจนะครับแต่โดยรูปแบบแล้วเนี่ยก็ทำให้แบบเป็นการจัดระเบียบของเมืองด้วยนะครับรักษาสิ่งแวดล้อมแก้ปัญหาเรื่องของการจราจรครับที่สำคัญคือรถไฟฟ้าเนี่ยคือจุดเปลี่ยนด้วยครับคือต้องบอกว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคหรือการใช้ชีวิตของคนเมือง 30 ปีแล้วกับวันนี้มันคนละเรื่องนะฮะแต่ก็แน่นอนนะครับว่าก็จะมีบางร้านที่เป็นตำนานเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนที่อยู่ครับโดยเฉพาะร้านดังๆย่านเยาวราชนั่นเองนะครับที่เปิดมากว่า 122 ปีแล้วเพราะต้องบอกว่าโดยโครงสร้างเดิมเลยนะครับแล้วก็อายุอานามเข้าไปเป็น100 ปีแบบนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างทรุดโทรมนะไม่สามารถที่จะต่อเติมให้เป็นตึกสูงได้นะครับทำให้ใช้พื้นที่ศักยภาพที่ดินได้ไม่เต็มที่นั่นเองแน่นอนว่าสำนักงานทรัพย์สินเนี่ยนะครับก็ได้ทำการแจ้งผู้เช่ารายย่อยนะให้ย้ายมา 2 ปีแล้วนะครับอันนี้คือก่อนหมดสัญญานะครับแล้วก็มาย้ายหมดภายในเดือนธันวาคมในปี 2566 หรือว่าปีที่แล้วนั่นเองซึ่งหากมองจริงๆเนี่ยคือไชน่าทาวน์หรือว่าเยาวราชเองก็เป็นพื้นที่ที่แบบมีศักยภาพสูงอยู่แล้วในเชิงทั้งบริษัทเชิงของการท่องเที่ยวนะครับดังนั้นการที่เข้ามาพัฒนาโครงการเนี่ยไม่ได้แปลว่าจะฉีกจากมุมเดิมนะฮะก็ยังคงรักษากลิ่นอายความอนุรักษ์เก่าๆเอาไว้โครงการใหม่เนี่ยก็จะมีความที่แบบว่าได้กลิ่นอายมีดีไซน์ของวัฒนธรรมเข้าไปด้วยนะครับแล้วก็เป็นแหล่งรวมของอร่อย 24 ชั่วโมงครับก็เรียกว่าทำเป็นจุดท่องเที่ยวให้เช็คอินของชาวต่างชาตินะครับรวมถึงใช้ศักยภาพที่ดินให้อย่างเต็มที่มากขึ้นครับแต่ต้องบอกว่าร้านดังๆเนี่ยก็ไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับเช่นร้านน้ำเต้าทองนะฮะก็เดินมาอีกไม่กี่สิบเมตรก็ถึงแล้วนะครับจากร้านที่เดิมนะครับตอนนี้อยู่ใกล้เซเว่นด้วยครับอยู่ใกล้ๆตรงวงเวียน22ครับหลายคนพอฟังการแบบว่าโยกย้ายแบบนี้ก็จะใจคอไม่ค่อยดีนะครับแต่ต้องบอกเลยว่าบุคคลที่ เช่าที่ของสำนักทรัพย์สินได้เนี่ยต้องบอกว่าสำหรับผมนะบอกว่าโชคดีเลยเพราะอะไรครับเพราะหนึ่งคือทำเลเนี่ยดีเยี่ยมมากๆและค่าเช่าเนี่ยถูกแสนถูกครับถูกอย่างไรครับในเยาวราชตรงนี้เนี่ยครับค่าเช่าเนี่ยนะห้องเดียวเนี่ยตกหมื่นกว่าบาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับส่วนแผงในตรอกซอกซอยเนี่ยประมาณ 5,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองครับขณะที่รายได้ต่อวันเนี่ยสูงมากๆนะครับซึ่งผู้ที่เป็นเจ้าของสัญญาเนี่ยนะครับก็มีการปล่อยเช่าช่วงนะฮะเปลี่ยนผู้เปลี่ยนมือเซ้งกันไปคนใหม่ก็เข้ามาเรียกว่าคนที่เป็นเจ้าของสัญญาเนี่ยนะครับทำกำไรค้าขายได้ไปเป็นก่อเป็นกำกันแล้วครับซึ่งในมุมผมว่าอสังหามันก็หน้าตาแบบนี้นะครับก็ถ้าใครมาเช่าแล้ว ในราคาที่เหมาะสมแล้วก็มองการไกลค้าขายดีก็win-win กันทั้งคู่นะครับเพราะต้องอย่าลืมว่านี่คือเช่าไม่ที่มาซื้อนะฮะแต่ก็มีการรายงานนะครับว่าตัวตึกอาคารใหม่เนี่ยก็จะมีดีไซน์ที่ดู Chinese นะครับเป็นความจีนๆนะคล้ายๆกับแบบสามย่านมิตรทาวน์ที่ออกแบบมาได้อย่างดีครับเลยบอกว่าด้วยทำไมตรงนี้เนี่ยมี MRT พาดผ่านแล้วนะครับทำให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาย่านนี้ได้ง่ายขึ้นนั่นเองเพราะตำรวจนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็ไม่ได้คอยจะมีรถกันนะครับก็ต้องนั่งรถสาธารณะซึ่งตัวแท็กซี่มันก็ไม่ได้สะดวกเยอะนะครับเพราะว่ามันก็รถติดเนี่ยแต่ถ้าเป็น MRT เนี่ยชาวต่างชาติชอบเลยนะครับเดินทางง่ายครับซึ่งเยาวราชเนี่ยเรียกว่าคึกคักอยู่แล้วนะครับตอนที่ยังไม่มีรถไฟฟ้านะวันนี้เนี่ยยิ่งคึกคักหนักครับอีกแปลงนึงที่ค่อนข้างโดดเด่นนะครับก็คือตลาดเฉลิมลาภครับอันนี้อยู่ตรงสี่แยกประตูน้ำเลยนะครับขนาดใหญ่มากๆตอนนี้ก็ได้ทำการรื้อถอนนะโครงสร้างอาคารเดิมตึกเดิมไปหมดแล้วนะครับซึ่งบริษัทที่มาทำพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับก็เป็นในเครือของทางแพลทินัมนั่นเองนะซึ่งแพลทินัมเนี่ยก็ได้ประมูลพื้นที่นะครับของทางสำนักทรัพย์สินไปหลายแปลงเหมือนกันนะก็มีห้างดังๆประตูน้ำนะครับหลายคนก็รู้จักอยู่แล้วแล้วมีตัวเดอะมาร์เก็ตตรงแถวราชประสงค์นะครับตรงข้ามเซ็นทรัลเวิลด์เดินไปหากันได้เลยครับอีกทั้งโซนนี้ก็มีตัวสกายวอล์กที่แบบว่าโอเคเดินทางสะดวกด้วยนะครับซึ่งราคาประมูลเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะครับไป 3,000 ล้านเลยทีเดียวนะเช่า 30 ปี ถือว่าเป็นหนึ่งในสุดยอดทำเลที่จะถูกการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในเวลาอันใกล้ต่อจากนี้นะครับส่วนตัวผมอยู่แถวราชเทวีอยู่แล้วอันนี้เนี่ยคือใกล้บ้านเลยนะฮะตรงโซนนั้นเนี่ยชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ประตูน้ำก็แหมรู้ๆกันอยู่แน่นมากครับอีกทั้งในโซนนี้เนี่ยก็จะมีรถไฟฟ้าเส้นใหม่เข้ามาด้วยนะครับนั่นคือสายสีส้มนั่นเองก็จะมีแผนก่อสร้างในอนาคตอันใกล้ต่อจากนี้ด้วยครับเอาจริงๆเนี่ยผมเองก็เฝ้ารอสายสีส้มอยู่นะครับเพราะผ่านจุดสำคัญเยอะเหมือนกันนะมีทั้งฝั่งตะวันตกแล้วก็ฝั่งตะวันออกกันนะครับซึ่งฝั่งตะวันตกเนี่ยผ่านพื้นที่สำคัญค่อนข้างเยอะนะครับเช่นราชเทวีแล้วก็ไปโรงพยาบาลศิริราชด้วยนะฮะโดยปกติทั่วไปนะครับแนวทางในการพัฒนาที่ดินของทางสำนักทรัพย์สินเนี่ยก็จะมีการร่วมทุนกันบ้างในอดีตอย่างเช่นสยามสินธรนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยก็บอกว่าจะเปิดกว้างให้เอกชนดำเนินการทั้งหมดแล้วนะครับก็คือในฝั่งของสำนักทรัพย์สินเนี่ยก็ถือกรรมสิทธิ์อย่างเดียวนั่นเองครับเก็บค่าเช่านะฮะซึ่งโปรเจกต์สุดท้ายเนี่ยครับที่จะมีการร่วมทุนก็ได้แก่ตัวดีโอสยามนะครับตรงแถววังบุรพานะหลายคนก็จะรู้จักนะครับอันนี้เนี่ยทุ่มเงินกว่า 400 ล้านปรับโฉมเลยทีเดียวครับชื่อเสียงเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าปรับปรุงให้โครงการมันเจ๋งมันดีเนี่ยอาจจะดึงเงินได้มากขึ้นก็ได้ครับในฝั่งของผู้เช่าเองนะครับที่เช่าในแถบของวังบุรพาเนี่ยก็ต้องบอกว่าโอ้โหค่าเช่าแค่10,000 บาทต่อเดือนเนี่ยนะฮะแลกกับทำเลที่อยู่ใจกลางเมืองขนาดนี้แล้วก็เรื่องราวบริษัทที่แบบสุดยอดขนาดนี้เนี่ยมันก็หาไม่ได้แล้วครับถึงแม้ว่าการจ่ายค่าเซ้งเนี่ยเป็นเงินก้อนแรกที่อาจจะเป็นเงินก้อนใหญ่ก็จริงนะครับแต่ว่าพออยู่มานานเนี่ยค้าขายดีครับแต่ก็มีเงื่อนไขอยู่นะครับคือผู้เช่าทอดเนี่ยต้องมีนามสกุลเดียวกันนะถ้าหมดนามสกุลเดิมเนี่ยนะครับทรัพย์สินก็จะทำการเรียกคืนครับและหนึ่งในแปลงที่ดินที่แบบสร้างความฮือฮากันอย่างมากเลยคือที่ดินเพลินจิต 18 ไร่นั่นเองนะครับซึ่งเป็นสำนักงานของทาง TOT เก่านะซึ่งแปลงนี้เนี่ยใหญ่ไม่พอนะครับแถมติด BTS ที่เป็น Prime Station อย่างเช่นตัวชิดลมอีกด้วยต้องบอกเลยว่าแปลงเนี่ยค่อนข้างสวยนะครับยาวเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยทีเดียวใครเห็นเนี่ยก็ต้องร้องซีดนะครับเพราะว่าในทำเลที่ใกล้เคียงกันเนี่ยนะฮะก็มีตัวเซ็นทรัลชิดลมนะครับเซ็นทรัลแอมบาซีเถิบไปทางซ้ายนี่นะครับก็ได้แก่ทางบิ๊กซีราชดำรินะฮะเซ็นทรัลเวิลด์เกสรครับโอ้โหอย่าง หรูฮะและไม่พอนะยังมีที่ดินแปลงใหม่ๆที่กำลังรออยู่เหมือนกันนะครับเช่นทำเลสีลมเลยนะฮะ1แปลงประมาณ1ไร่2งานครับสุรศักดิ์อีก1แปลงครับ6ไร่อันนี้ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับแล้วก็บางนา1แปลงครับพื้นที่10ไร่ฮะสุดท้ายครับทำเลกัลปพฤกษ์นะครับ1แปลง19ไร่นั่นเองครับก็เรียกว่ามีหลายแปลงติดที่เข้ามาประรังประเดในใจกลางเมืองพร้อมๆกันนะครับก็ต้องดูว่าจะเกิดอภิมหาโครงการสร้างแรงกระเพื่อมให้กับอสังหาไข่แดงใจกลางเมืองได้มากมายขนาดไหนนะครับแล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นยังไงบ้างคอมเมนต์บอกกันหน่อยครับวันนี้ขอบคุณทุกคนนั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Property Expert Live นะครับและขอเวลา1วินาทีนะกดติดตามช่องนี้ถึง1ล้าน sub ไปเลยครับสัปดาห์หน้าจะฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกนะฮะผมมีสัมมนาชื่อว่ามั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินสำหรับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงครับคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็อยากจะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ซื้อถือยาวๆนะครับปล่อยเช่าราคาเติบโตเนี่ยต้องห้ามพลาดสัมมนานี้เลยนะครับกด add ที่ไลน์คิมพอปไลน์ข้างล่างได้เลยสุดท้ายครับทีนั่นกว่าก็ได้ก่อนเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ @kimpropertylife นะครับหวังจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ